ทุ่งลาเวนเดอร์
อย่างบ้านไทยเกาะ
นี่นะคะ ทุ่งลาเวนเดอร์นะจ๊ะ เก็บทุ่งลาเวนเดอร์ โอ้โหทุ่งลาเวนเดอร์ ทุ่งลาเวนเดอร์สวยมากเลย
สาวของฟาร์ม วิทยา
สาวๆมาเก็บทุ่งลาเวนเดอร์กันยามเย็นนะจ๊ะ สาวๆเก็บทุ่งละเก็บดอกลาเวนเดอร์กันใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้เก็บนั่งเลย
นั่งเลย โอ้คนคนน้อยเก็บใหญ่เลยคนน้อย
นาดาจ๋า
ไหนได้กี่ดอก ได้กี่ดอกละ
ยิ้มหวานด้วยยิ้มหวานด้วยค่ะ
ไหนยิ้มหวานด้วย ยิ้มหวาน เอาใส่หูเอาทัดหูอันน่ะโอ้สวยสวยโอ้นู่นไปเก็บทางนู้นเนี่ยดอกเยอะๆอะทุ่งลาเวนเดอร์ ไปแล้ว
ลุกไม่ได้
ทุ่งลาเวนเดอร์จ้าทุ่งลาเวนเดอร์นะจ๊ะ
อาโบ
ใครสนใจนะคะ ทุ่งลาเวนเดอร์
ดึง ดึง ไม่ใช่มายืนตรงกลาง
เอาล้มล้ม
ดึงดึง
เอาให้เอาให้น้องถอยก่อนเออขึ้นเออ
น้องกำลังเก็บทุ่งลาเวนเดอร์
ดอกไม้พังหมดแล้ว
เย้